อุ้ยโอ้โหดูดิโอ้โหอันนี้ฟองเยอะมาก ว้าว สวัสดีครับผม ketchup jo วันนี้การทดลองหลังบ้านนะครับเราจะมาหากันว่า ผงระเบิดท่อเนี่ยอันไหนคืออันที่แบบมีอำนาจกำจัดร้ายแรงมากที่สุดหรืออันไหนเป็นคิงของผงระเบิดท่อนะครับวันนี้ผมจัดมาทั้งหมดมีหกยี่ห้อด้วยกันนะซึ่งส่วนผสมหลักของผงระเบิดท่อเนี่ยก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งผมเคยทำการทดลองมาก่อนแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยมีตั้งหลายอันนะน่าสนใจกดไปดูตรงนี้ได้นะครับผงระเบิดท่อวันนี้ผมจะใช้จะมีโซดาไฟของไทยแบบอันนี้น่าจะถูกสุดนะแล้วก็อันนี้แบบของจีน มิสเตอร์มัสโซน่าจะรู้จักกันนะครับอันนี้เป็นของเกาหลี ฟาเซนนะครับเป็นของไทยแล้วก็อันนี้ก็เป็นของจีนที่เป็นแบบขวดนะเดี๋ยววันนี้จะมาลองดูว่าอันไหนเนี่ยมันมีอำนาจกำจัดไขสบู่นะครับแล้วก็โปรตีนอย่างเช่นเส้นผมเราเนี่ยเวลามันจุกในท่อเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยเตรียมมาเป็นเป็นเศษเส้นผมจริงๆเลยนะครับ ยอมเสียสละผมตัวเอง โอเคเดี๋ยววันนี้จะมาลองดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองใช้ทั้งหกแบบมาลองดูว่าอันไหนมันแรงสุดแล้วกันนะโอเคอันนี้นะครับเป็นสบู่พฤกษาไม่บอกยี่ห้อนะทุกคนคงรู้อยู่แล้วหอมมากเลยผมตัดมาเป็นก้อนๆเล็กๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่เอาไว้อยู่ในถ้วยพลาสติกแบบนี้ นี่นะ ใส่ไว้ในถ้วยพลาสติกนะ โอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลองเอาเส้นผมนะเอาแบบว่าอย่างละหน่อยนึงแล้วกันอย่างนี้นะ เปรียบเสมือนว่านี่คือท่อน้ำนะครับแล้วก็จะมีเส้นผมแล้วก็มีไขสบู่เนี่ยลงไปติดอยู่เยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะเอา เศษผมแบบนี้นะไม่ work ครับสุดท้ายผมก็เลยต้องสลับเอาผมเนี่ยไปอยู่ด้านล่างแล้วเอาสบู่มาอยู่ด้านบนแทนโอเค เดี๋ยวลองเอาผมมาอยู่ข้างล่างแทนแล้วก็เอาสบู่อยู่ข้างบนเอออย่างนี้ดีกว่าอย่างที่เรารู้นะครับว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมันจะมีผลออกแรงเยอะกับน้ำที่มันเป็นน้ำร้อนนะครับไม่ใช่น้ำอุณหภูมิธรรมดาเพราะฉะนั้นเลยต้มน้ำรอไว้นะในคลิปนี้ผมจะไม่ได้พูดรายละเอียดเกี่ยวกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับแต่ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดเนี่ยผมได้อธิบายอยู่ในคลิปก่อนๆหน้านี้สามารถกดที่หัวมุมขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับมาแล้วกลับมาดูการทดลองของเราดีกว่าทีนี้ผมจัดเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูนะไออันซ้ายมือสุดนี่นะครับจะเป็นของเกาหลีอันถัดมานี้นะครับเดี๋ยวจะใส่เป็นของจีนมิสเตอร์มัสโซแล้วก็เรียงตามลำดับแบบนี้นะโซดาไฟจะเป็นอันสุดท้ายนะครับ ทีนี้ผมเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเหลือแค่เทน้ำร้อนลงไปนะลองเดากันดูก่อนนะครับว่ายี่ห้อไหนเนี่ยนะคิดว่ามันน่าจะแรงที่สุดแล้วหมายถึงว่ามันกัดกินสบู่และเส้นผมได้มากที่สุด เขียนคอมเมนต์ตอบก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมจะตักน้ำร้อนใส่แล้วนะหนึ่งสองสาม อุ้ย อุ้ย มันแบบว่าฟู่ขึ้นมาเลยอะ โอ้อันนี้เหมือนจะโอ้โอ้มันค่อยๆมาทีหลัง โอ้ โหอันนี้ฟองเยอะมาก อุ้ยอันนี้ฟองเป็นสีฟ้าเลย ว้าว โซดาไฟโอ้โหดูดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูนะครับพอปล่อยเอาไว้นะมันแบบว่า เราจะมองเห็นความแตกต่างอ่ะเดี๋ยวผมลองเอาไม้เขี่ยดูนะทีละอันนะอันนี้นะครับ มันเหมือนมันฟู่ตอนแรกแล้วมันก็เงียบไปเลยนะแต่ว่ามันยังมีแบบฟองปุดๆอยู่นะครับอันนี้เนี่ยเหมือนน้ำเยอะแล้วเส้นผมข้างล่างเนี่ยเหมือนกับละลายเป็นเป็นแบบเหลวๆแล้วอ่ะ นี่ดูดิ แต่ส่วนอันแรกนะครับมันเหมือนเส้นผมมันยังเป็นเส้นผมอยู่เลยอ่ะแต่ส่วนอันนี้ดูดิ อันที่สามเนี่ยมิสเตอร์มัสโซดูนะครับดูความแรงดิ มันแบบว่า ผมเนี่ยมันกลายเป็น เป็นน้ำๆเลยอ่ะแล้วเห็นได้ว่ามันทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นมากนะครับจนแก้วพลาสติกเนี่ยมันละลายเบี้ยวไปเลยอ่ะแล้วมาดูอันที่สี่นะอันนี้เนี่ยเป็นแบบว่าของจีนที่เป็นขวดนะครับ ฟองสีขาวมันออกมาเยอะมากเลยแล้วก็สบู่มันเหมือนมันนิ่มลงนะครับแล้วก็เส้นผมก็เป็นน้ำเลยส่วนของฟาเซนนะครับมันยังปุดๆอยู่เลยเนี่ยดูดิเห็นไหมน่าจะยังเป็นอันเดียวที่มันยังปุดๆอยู่นะครับเนี่ย มันยังแบบปุดๆอยู่แล้วก็เส้นผมดูเหมือนว่า ละลายเป็นน้ำเลย ส่วนโซดาไฟนะครับ มันเหมือนกับว่า ฟองมันไม่เยอะเท่านะครับเนี่ยดูเห็นไหมโซดาไฟฟองมันไม่เยอะเท่านะแต่ว่าเส้นผมเนี่ยคืออันนี้น่าจะเป็นน้ำมากที่สุดเท่าที่ลองเขี่ยมาทั้งหมดเลยนะ ตอนนี้ผมจะปล่อยให้แต่ละถ้วยนะครับแช่เอาไว้ประมาณสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราลองกลับมาดูโดยเทแต่ละถ้วยออกมาดูว่าข้างในเนี่ยเส้นผมและสบู่มันจะหน้าตาเหลือเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเทมาดูทีละอันนะครับอันนี้เป็นถ้วยแรก สบู่ยังเหมือนเดิมนะครับนี่ดูเส้นผมเห็นไหม ยังเกือบจะเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากซองที่สองนะ เดี๋ยวลองเทมาดู เห็นนะฮะเส้นผมมันจะเกือบว่าหายไปเกือบจะหมดเลยนะครับแล้วก็แต่สบู่เนี่ยดูเหมือนยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะ นี่ลองดูมิสเตอร์มัสโซ เทออกมาน้ำเห็นไหมฮะ สบู่ก็เหมือนเดิมแต่ว่าเส้นผมเนี่ยหายไปหมดเกือบเกลี้ยงเลย ของจีนที่เป็นขวดสีขาว เนี่ยฮะเทออกมาเห็นไหม ก็ยังเป็นกระจุกอยู่ข้างในอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมฮะนะลองเทมา โอ้โหเห็นไหม สบู่เหมือนเดิมแต่ว่าเศษผมข้างในไม่มีเลยเห็นไหมเกือบจะไม่มีเลยมันจะมีแบบเป็นเล็กๆเล็กๆนิดหน่อยเท่านั้นนะครับสองซ้ำ โอ้โหดูดิ คือมันละลายเกลี้ยงไปเลยอ่ะเนี่ยกลายเป็นน้ำไปหมดเลยเห็นไหม จากส่วนที่เหลือของก้นถ้วยไอ้ก้นถ้วยนะ เนี่ยจะมองเห็นนะครับนี่ดู ดูดิ ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับว่าอันไหนเนี่ยน่าจะเป็นอันที่แรงที่สุดที่เหมาะสมสำหรับเวลามีเศษเส้นผมติดอยู่ในท่อนะหลังจากทดสอบไปแล้วนะครับผมคิดว่าแต่ละอันเนี่ยนะสำหรับเส้นผมนะครับมันเหมือนจะกินละเอียดดีมากยกเว้นในอันที่มันเป็นของเกาหลีนะครับส่วนอันอื่นๆเนี่ยนะดูเหมือนว่าเส้นผมนะครับมันจะละลายกลายเป็นน้ำอันที่มากที่สุดสำหรับผมเองนะเท่าที่ดูนะก็คืออันที่เป็นโซดาไฟนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีฟองมาให้แบบว่าอยู่ในท่อนะครับมันกลายเป็นน้ำไปเลยส่วนอันที่แรงเนี่ยผมคิดว่านะมิสเตอร์มัสโซดูเหมือนแรงฟาเซนนะครับก็ดูเหมือนแรงมากแล้วก็เป็นน้ำนะครับส่วนของจีนสองยี่ห้อนะครับผมว่าเป็นแบบขวดเนี่ยดูเหมือนจะแรงแต่ว่ามันแบบฟู่จนน้ำออกเกือบหมดเลยนะครับส่วนอันที่น่าจะมีฤทธิ์น้อยที่สุดก็คือน่าจะเป็นของเกาหลีนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยที่เป็นสบู่นะ ทั้งหมดนะครับผมคิดว่ามันไม่ได้ช่วยกินพวกไขสบู่มากสักเท่าไหร่นะครับมันหมายถึงว่ามันไม่ได้ละลายตัวไขสบู่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้น ทดลองให้ดูแล้วนะว่าแต่หลังจากทำการทดลองเสร็จผมเลยอยากรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าเอาทั้งหกยี่ห้อเนี่ยนะมาเทรวมกันแล้วมันจะมีฤทธิ์เป็นยังไงอยากเห็นไหมถ้าอยากเห็นนะต้องกดติดตามช่อง ketchup jo นะครับเดี๋ยวจะทำการทดลองให้ดูจริงๆเดี๋ยวมาลองดูว่ามันแบบมันจะแรงแค่ไหนแล้วถ้าสมมติว่าเราใส่เข้าไปในท่อน้ำเช่นท่อไอซาลอนจริงๆเนี่ยมันจะกัดท่อไอซาลอนทะลุด้วยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามให้ได้ในช่อง ketchup jo วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามช่อง ketchup jo นะครับเรามีการทดลองที่เราสามารถหาอุปกรณ์รอบๆบ้านแล้วเรียนรู้ความรู้วิทยาศาสตร์ไปด้วยกันนะหรือคุณคิดว่าอันไหนเนี่ยมันมีแรงกว่านี้ไหมแล้วมีคำแนะนำยังไงที่จะทำทดลองให้ดีกว่านี้ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้ในช่อง ketchup jo นะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามช่อง ketchup jo เอาไปเจอกันวันหน้าสวัสดีครับ เฮ้ย โอ้ เย้ ทางตัน ลอยลอยได้